สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลด้วยครับผม มื่อนี้บ่าวบอย พี่หัวดินเรากับบ่าวโจครับ มา เลาะยกสะดุ้งเอาปลาซิ่วแก้วครับผมพี่น้อง มื่อนี้สีโศกสีมานบ่จังไดไปติดตามกันเด้อครับผมพี่น้องครับ บ่าวโจกับพี่หัวดินนะครับเพิ่นมาแต่ ดึกแล้วครับ มาแต่เช้าแล้วนะครับบ่าวบอยเพิ่งเอางัวออกคอกแล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่บ้านครับก็แล้วนะครับ เพิ่งได้ออกมาสวยๆครับผมพี่น้องครับ เมื่อนี้เป็นเสาร์วันที่สิบสี่ตุลาคมครับผมพี่น้อง จังไดสีโศกสีมานบอนะครับ ก็ไปติดตามกันด้วยครับผมฝากเบิ้งแย่งลูกหลานนี่ด้วยครับสวัสดีครับ พี่ห้อยดินครับผม
สวัสดีครับ
บ่าวโจครับ มือนี้มายกปลา มายกปลาพี่น้องก็เบิ้งครับ บ่าวโจกับพี่หัวดินเพิ่นมาแต่เช้าบ่รู้ว่า
เอาบอยมาหอดนะครับ
ได้ สวัสดีครับได้ปลาหลายบ่ครับผมพี่น้อง
ได้บาทละ ยุบ ได้บาทละอยู่บาทละอยู
โดนไหมบาทแรก่โดนไหม โอ้โดดตัวหนึ่งครับพี่น้องได้รุ่นตัวหนึ่ง ปลา
ปะกุม
กุ้มครับปลากุ้ม
กุมหน่อย
นั่นครับผมพี่น้องปลาซิวเกี่ยวครับ นี่ปลาซิวเกี่ยวใส่นี่ได้ครับผมพี่น้อง นี่ใส่นี่ครับบ่ใหญ่ไปกว่านี้ครับผมพี่น้องปฏิว่าคือบ่ปล่อยมันตัวนี้หน่อยนึงบ่แม่นได้ครับผมพี่น้องนี่คือใหญ่สุดแล้วครับเป็นปลาขาวครับผม ปลาขาวก็มีสโตงามๆครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำเบาโจครับข้าได้ไปอยากไปกินครับผมสำนี้ก็ได้อยากได้กินอยู่แล้วครับผมมื้อวานนี้ก็เอาไป มื้อวานนี้เบาโจเพิ่นยกได้ช่วงเช้าครับเอาไปฝากแม่สีแม่นิดนะครับเอาไปฝากทีมงานครับเพิ่นก็แบ่งกันครับผมพี่น้องคนละหมกสองหมกครับ ครับ อืมเอียงนะปุ้ง
น้ำตด ล่มนี่ผ่า
มีไหมโดดไหมเอ้ามาแล้ว
ว้า ว มาแล้วครับมาแล้ว
ได้ไม่เยอะแต่ก็ได้อยู่นะครับ
โตแต่ แต่ว่าโตเพิ่นใหญ่ครับ
ได้ไม่เยอะแต่ก็ได้อยู่ ได้ตื่นเต้นอยู่นะครับ
ตัวเพิ่นใหญ่ครับ
ได้ตื่นละทัวอยู่ครับ พวกนี้พี่น้องโอ้
ครับผม
ยตัวงามครับผม ใส่เลยใส่เลยนะครับดินแนวแนวดินแนวแนว มาเอาปลาไปอูเด้อครับผมพี่น้องปลาซิ่วแก้วนี่อูแสบใช่ไหมครับ อูแสบ เอียงก็ไอ้จอ
เดี๋ยวสิเห็นคลิปแล้วว่าอั่นมายกกับคือบ่ส่วนจังซี้นะข้อยก็เลยว่าเดี๋ยวก็สิว่าบ่บอกคันเอิ้คันเอิ้นนั่นมาโลดบ่ต้องถามข้อยว่า
<laughs> เนาะมาหากินเนาะเฮาเฮาก็เฮาบ่รู้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานจังซี่นะครับพี่น้อง
อันนั้นน่ะสั่นแคลกๆหมานบ่หมาน แล่นบ่แล่นตอนเรายก
ครับ ก็ตอนเฮายกมันก็ถือกอยู่ครับ ถือกอยู่ถือกบ่หลายบาทถือกบาทบ่
นั่น
โดดไหม โดดสวดนี่ไงนี่เป็นยัง แวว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  อืม หืม
เออมีค่าแล้ว
หืมหัวเสียบ หัวเสียบพี่น้อง
ไม่ค่าแล้วแต่ใดบ่พี่น้อง
เอา
อ๋อ
ก็มีหัวเสียบตัวหนึ่ง
ค่าตัวเดียวว่านะเขา
มา โดนไหม เห็นไหม
โอ้ย
ปลากระบะ แดดออกแล้วสิบ่มีแล้ว
หืม
โอ้ยสามตัว
ปลาซิวหางดำ
อยากออกแฮงสิบ่มี
ตื่นแตะน้ำตัวนี้
อืม อืมอืมอืมอุ้ย
มันหยังล่ะ ปลาขาว
ขาวล้วนๆ
ปลาขาวครับรอบนี้
ปลาหยังปลาขาวคือลาว
ปลาขาวปิ้งปลาคือล่าม คือล่ามคือล่ามปลาคือล่าม
นะครับโอ้ตัวงามๆครับผมพี่น้องครับ
นี่มาขาสะดุ้ง หรือน้ำบุย โอ้ย
มิด
อันนั้นจุบขึ้นมา ฮอดแล้วบ่
นี่หยัง
ปลา
อืมอืมนั่นนั่น
นี่แหละ นี่แหละ
นั่นตัวนึงตัวนึงหอยอยู่น่ะ
เห็นตัวหนึ่ง
เอาบ่มี หัวสูบอยู่คนตัวนึง
นี่เห็นบ่
ฮะ ปลาอย่างไอ้โจ ปลาขาวหนึ่งตัวข้างบน
กันตัวเดียวอีหลี <laughs> โอ้ย
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตาเหลือกๆไว้ปิ้งครับไปปิ้ง
ปิ้งเนี่ย
ตัวน้อยๆตัวนี้น้อยไปปิ้งคั้นคั้นเฮ็ดใส่หีบได้นี่แบบแซ่บเลยได้กินกับส้มตำ
น้อยหน่อย กินเบิดโต กินหนึ่งตัว
เหยียบเกียร์เหยียบเกียร์เข้มๆโรคไต
ปิ้งตกโคนไปเลย
<laughs>
จวดมาสองสามบาท
ปีนี้มันเป็นปลาบ่อยากห่าว บ่คือคุปี
อ่าสองตัวปลาขาว โอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
้
ปลาขาวกับพวกนี้อยู่ครับ
เห็นปลาขาวมันพอมีอยู่
ขาวหน่อยละ
ตักตักมาโจ
ฝากคุณน่ะปลาขาวหน่อยมันมีอยู่
โอ้ตัวนี้เขาเอาจักบ่หยิบให้
ฮะ
บ่ครับเย็บเราเย็บอาโจมาเบิ่ง
เงียบเอง
ตกปลาขาวครับผมพี่น้องครับเอาไปปิ้งครับ
มือเดียวนี่มันมี แยงแนวนี้หัวหน้าบ่มีสีแดง
ครับ
นี่แบบหาแยงแนวนี้หัวหน้าเห็นบ่เป็นสีขาวมันมีแนวนี้ บ่ยังให้น่ะซื้อมาแบบเบิด
อยู่แล้วแน่เนี่ย
มันมันเบากว่าผาแยงเนี่ยเบิ่ง
บ่ถืออีหลีเด้เพชร
บ่ถือ
บ่ถือจังว่าเออผาแยงเขาเขียวมันเข้าอยู่
ดีใจเมื่อเห็นแต่อันนี้มันบอก
แบบนี้ผมว่ามันเบาจังไดหนอนั่นบ่ถืออีหลี
บ่ถือ
โอ้รสชาติอีกแล้ว
เอ้ยตั้งแต่มาถึกปลาสองบาท
บาทเดียวสองบาทก็ปลาเงินบ่
ถึกถึกสองบาทกับปลาไอ้
เข้าไปฟังหุ่นเบิ่งบ่
ไปดูไปเบิ่งฟังหมดแล้ว
ปลาขาวครับผมพี่น้อง
ไปไปฟังหุ่นเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันสวยบ่าวบอยมาสวยครับบ่ค่อยมีปลาปลาช่วงสวยออกมามันบ่ค่อยถือครับ คือจังบ่าวบอยเว้าคลิปที่แล้วครับบ่าวบอยว่า เอ่อคันมายกปลาแบบนี้นะต้องมาแต่แต่เช้าครับ บ่าวโจเพิ่นมาแต่ตีห้าครับผม มันถือช่วงเช้าๆครับสวยออกมาแดดออกมานี่มันบ่ถือครับผม ใหญ่ฟัง ใหญ่ฟังมาฟังทางอีกฝั่งหนึ่งครับ
ฟังหุ่นไทยฟังหุ่นไทย
ฮะ
ฟังหุ่นนะแต่มันถือปลาหน่อยปลาขาวมันถือได้ปลามันถือ
บัดนี้ก็สิแดดส่องเลยครับผมบัดนี้แดดมาทางนี้ครับ
ไปอีโอครับ
บาโจข้ามมาแล้วครับ ข้ามมาแบบแดดส่อง ประกาย วิบวับวิบวับ ข้ามมาบาทแรกสิถึกบ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง
อยู่บ่
สิได้บ่น้อพี่น้องบัดนี้
บาทแรกจงมาบาทแรกจงมา ฮึไปสดพงอุ้ยหลุดแล้ว
ไป
หลุดแล้วหลุดแล้วฮึ
เอ้าคือเป็นจั่งซั้น
โอ้ยปลาคือย้านว่ะ
อุ้ย
มันเป็นหยังไปตักขึ้นมาเบิ่งดู
ชั่ว
เป็นหยังแดงๆ
มาดูสวดบรรยากาศ
ปลาอะไรมัน
บ่
โอ้อันนี้มันถือมันมันอาจจะถือด่าง
เป็นโรค หึ
อาจจะถือด่างมา
แม่นซะบ่บ่แม่นเดะเอามาถือซะละ
ไม่มีหึ
ยามมือ
บ่มีกะสิบ่มีโพดพี่น้องเอ้ย
ไปพี่ชายอ่ะ
บ่ถือให้ลูกแม่นบ่
บ่พ้องูเหลือมใหญ่ไปตกอยู่แถวนี้บ่ ปลดบักใหญ่ก็กกเสานี่ ปลาน้อยมันก็สิอยู่หน้าด่างพู้นบ่จัก เพราะว่าอัน
อืมปลาลดบัน
อุ้ย ตกใจเบิด
ปลาสลดมาแล้วครับท่าน
รถหิวข้าวพี่น้อง ปลาโหลดครับ
เอาอยู่บ่บ่เอาดอก
ปล่อยมันซะ ปล่อยเข้าไป
ไป
รถหรือปลาหลาบ
ฮัลโหล
ปลารด ปลาอุ้ยปลาหลาดบ่
ไปแล้วไป ปลาโหลด
ปลารถ
ปลาหลาด
ปลาหลาดลายปลานี่
นั่นมันล่าอยู่เด้
เออบ่ลาย
บ่แม่นปลาหลาปลาโหลด
ปลาหลาด
ไสอยู่นี่
นี่ดิมันล่าอยู่นี่
ลายบ่
ล่าอยู่หัวมันน่ะ
ปลาหลาดมันก็เป็นคำกว่านี้ตั่ว
โอ้
เนาะปลาหลาดปลาหลาด
ปลาหลาดกันยังวะ
ลูกปลาหลาด
ปลาก็ยังปลาหลดแท้
ปลาโหลดปลาโหลดปลาโหลด
ที่หยัง พิจารณาสายพันธุ์ปลาบ่
แพงเด้อนี่
ปลารดตากแห้งแพงแพงเลยพี่น้อง
ราคาสูงไปแล้ว
ไปแล้ว ไปติดหมองเก่า
ส่ำนี้แล้วก็เอาไปตากแห้งแม่นบ่
บ่ได้ขายยากเดะแมงแคงน่ะ มีแต่คนอยากได้
อุ้ยอีกแล้วโอ้ตัวเก่า <laughs>
แม่นอยู่บ่
แม่น
คือจะมันตัวน้อยกว่าเก่าบ่แม่นบ่แม่นไอ้โจมันตัวน้อยกว่าเก่าน่ะ
ตัวเก่าอยู่บ่ ตัวเก่านั่นล่ะ
บ่แม่นมันตัวน้อยกว่าเก่า
ตัวใหม่
เออ ตัวใหม่ดินี่ ตัวนั้นมันยาวกว่านี้ ไอ้โจ
เก่านั่นล่ะ
บ่บ่บ่ ตัวนั้นมันยาวกว่านี้
เอาไปลงอีกมันสิมาถืออีก
พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับผมตัวเก่ากับตัวใหม่มันต่างกันไหมครับพี่น้องว่าตัวเก่าหรือตัวใหม่ครับ
ไปว่าตัวเก่า
คอมเมนต์มาบอกนี่ด้วยครับผมพี่น้องนี่
ยิกหางมันหน่อยดิล่ะ
<laughs> นี่จำได้ครับหนายแหลมๆนี่ครับ
ปล่อยหนูไปเถอะ
นี่ หนายแหลมๆ
ปลากระทิงเขาเอิ้น
ไป
หนูมาเล่นน้ำไหล
ปาด ปาดอะไรอย่างน่ะ
สวบ
ปลามันสิอยู่ระหว่างจั่งซั้นปลาขาว
โดด หืมขีดจะเล่ป่ะ มาหนึ่งตัว
อิหยัง
โอ้แต่สวด <laughs> คือ ปลาก็ว่ามันตั้งนาฬิกาไว้สวยออกมาพอเราบ่ถือบ่
อืม ติ้งเก้าเจ็ดแปดโมงเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงครึ่งเช้าถือ
พระสันเขาแล้ว
บัดนี้พุ่นดาวบ่ายสองพุ่นน่ะบัดนี้ ติ้งมาใหม่
ครับผมพี่น้อง ตกปลาครับ มันบ่ถือก็สิออกมากินข้าวเด้ครับผมพี่น้องบัดนี้
แล้วเตา
เนาะ ปลาขาวปิ้งครับปลาขาวปิ้ง
อย่างน้อยก็ได้อยู่
ได้อูอยู่ด้วยครับผมพี่น้อง
ครับมันก็สวยออกมาแดดออกมาแล้วปลาก็บ่ค่อยอยากถือปานใดครับ
มีไหม สู้อ่ะ ไม่ถูก
ขนาดลูกมันยังถือบาทละสี่ห้าตัว
โอ้พี่น้องบ่ถือแล้วครับผมพี่น้องครับมาสากหมูบ่ได้ บ่ได้เห็นโตปลาน้ำหมูดอกพี่น้อง
ครับผม
ตัวงามๆนะครับหมก
บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจ้พากันกลับแล้วครับ
กลับไปนี่ก็จะไปหมกครับ
ถือว่า
ได้อยู่ครับมื้อนี้ก็ได้อยู่ครับผม
ได้พ่อหูพ่อแกงพ่อเอ้ยพ่อหมกอยู่ครับ
ได้หมกง่ายเลยครับพี่น้อง จังไดบ่าวบอยก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เขามาให้กำลังใจครับเขามารับชมแม่นสิได้บ่ได้
โอ้มันเป็นขบวนไป
อยากได้กินจังใดนะครับแม่นสิได้ปลาบ่ได้ปลานะครับพี่น้องก็ให้กำลังใจ บ่าวบอยแล้วก็พี่หัวดินตลอดมานะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุก คอมเมนต์ครับ คลิปนี้บ่าวบอยก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สรุปคลิปนี้ให้เบิ่ง ครับ ถือว่าได้เก็บสะดุ้งแล้วครับเก็บสะดุ้งแล้ว
มาเบิ่งบ่าวโจเพิ่น เก็บเก็บจอครับ <laughs> บ่มีเดียวเบิ่งบ่มีแนวเฮ็ดพี่น้อง
ทำความสะอาด
มื้อแรกว่าโจว่าสิมาใหม่ครับมาลองใหม่ เพราะว่าปลามันสิถูกช่วงเช้ากับช่วงตอนแลงๆครับผมพี่น้อง